시작!
แรงไม่แผ่วไม่แผ่วแรงไม่เร่ง แรง
바로
แรงกว่านี้อีกนะเราเบาไป แรกแรกแรงหลังๆเริ่ม ไม่แรงเข้าใจไหมแรงต้นจนจบเลยลูกแรงแต่ไม่ต้องรีบ ต่อไป pattern 8 pattern 3ครับตรงกลาง pattern 7ครับ7
นะ준비 시작!
นี่ แรงแรง เบาเนี่ยเบาแรงแรง แรงแรง
바로
อ้าวเราทำ pattern 3ใหม่เมื่อกี้ทำผิดนะ แล้ว
준비 시작!
เสียงไม่ดังเลย แผ่วแผ่ว แรง แรงแต่ไม่รีบต้องทำให้เต็มที่เลย ตึ้งตึ้ง
바로
นี่แหละ pattern ง่ายปราบเซียนด้วยเอ้ย
ผ่านด้วย 바로.
เอาใหม่ครับผิดเปล่า ทำผิดไหมลูก ของง่ายทำไมทำผิดอะลูก ทำไม่มั่นใจสักคนเลย เกียร์ดังๆเอาใหม่อีกทีนึง โอเคนะ ท่าที่สองต่อยไหนสองกับสี่ต่อยที่ หน้า พร้อม ดี ไป หู
준비 시작.
แรง แล้ววันนี้ตายแล้ว
바로.
วันนี้ตายเหมือนมือนะเนี่ย